กับท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนวันนี้ครับ เรามีหนึ่งชุดการแสดง ที่จะต้อนรับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติ
บารมีไหมมัดหมี่ศรีขอนแก่น จากน้องๆโรงเรียนขามแก่นนคร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือ